สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elastic Shop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในรหัสผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมซึ่งผมต้องพูดถึงหนึ่งนะครับผมพี่เขาได้ส่งแชทมาบอกว่ามีตั๋วสุ่มเหลือไปจัดได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่750ใบและผมได้ถามว่าพี่ต้องการตัวอะไรนะฮะเขาได้ตอบมาว่าเกียโกะไงโอ้โหไม่ยากเลยนะครับผมสำหรับ750ใบได้เกียโกะ1ตัวสำหรับ rate drop นะครับผมโอกาสได้ตัวละคร5ดาวหรือ SSR เนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับและตัวละครอสูรนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนอสูรนะครับ 0.006% นะครับที่จะโอกาสได้1ตัวและก็ต้องมารวมอสูรทั้งหมดในตู้นี้อีกโอ้โหจะบ้าตายนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเราจะทำความฝันของพี่เขาสำเร็จหรือเปล่านะครับต้องมาดูกันซึ่งเราเนี่ยเป็นคนมีความหวังไงทุกคน750ใบอย่างนั้นเหรอมันเยอะนะเว้ยมันต้องมาดิวะ ไปครับผม10ครั้งแรกแบบรองเชิงกันปาก่อนนะฮะข้ามไปเลยครับผม1รอบด้วยการ SR มาข้ามอีก1รอบ SR มา2ตัวโอ้โหซึ่งรหัสพี่เขาเนี่ยโหดมากๆนะครับผมดูดิเลยเขาจะไม่ค่อยต้องการตัวอะไรแล้วนะครับเพราะว่าตัวตันเป็นแทบทุกตัวแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครดองเยอะมากๆนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งเลยเขาก็อยากได้แค่เกียโก้นะพูดตรงๆเลยนะครับผมเพราะเกียโก้นี่โหดมากๆใน meta นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยากจะการดูการรีวิวเกียโก้เนี่ยผมไม่แน่เหมือนกันว่าคลิปนี้จะลงก่อนการรีวิวเกียโก้หรือว่าเกียโก้จะลงก่อนนะครับโอ้โหแต่ตัวละครทันจิโร่ SSR ออกมานะครับผมร่างนี้ร่างใหม่ด้วยนะครับ ต่อให้ไม่ตรงคอนเซปต์นี่ผมบอกเลยว่าพี่นี่ควรดีใจนะเนี่ย <laughs> เป็นการพูดให้กำลังใจพี่เขาก่อนละกันนะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าดวงดีอยู่นะถ้าเข้ามาถัดผมนี่ผมบอกเลยว่าโหดของจริงนะฮะเพราะมันเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครทันจิโร่ร่างนั้นนะครับผมโอเค ไปกันต่อครับ ซึ่ง700ใบอ่ะมันก็ต้องมาหน่อยขออสูรสักตัวก่อนตอนเนี้ยแล้วค่อยไปลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรครับโอ้โห ขอให้แบบว่าตัวที่ได้ใช้ก็ยังดีนะทุกคนนะ SSR เนี่ยคือแบบว่านี่เป็นรหัสพี่เขามันแบบเราก็ต้องคาดหวังมากๆเลยนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเปิดรหัสใครเท่าไหร่เฮ้ยมาจริงไอ้เหี้ยขออภัยการหยาบคายของผมด้วยนะครับแต่พี่จงรู้ไว้ว่าผมทำสำเร็จแล้วโอ้ my god นี่มันเกียโกะทุกคนตามไม่ได้ฝาดไปนะฮะสุ่มไม่กี่ครั้งเชี่ยนี่มันบุญของเราและบุญของพี่เขาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห หมดไม่ถึง100ใบนะครับมาเป็นที่เรียบร้อย เชี่ยโอ้โหคราวนี้เราก็สบายแล้วแหละเราเอาเกียโกะมาให้พี่เขาได้แล้วอ่ะทุกคน ซึ่งไหนๆพี่เขาก็อยากได้แล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาสักตัวละกันนะครับผมโอเคไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เพื่อนไม่ต้องใช่ไม่ใช่ตัวนี้โอ้โหแม่งซิคอมจะจัดโอ้โหปันตะวันมานะครับผมแต่เป็นร่างเก่าแบบเก่ามากๆโอ้โห มาครับทุกคนเราขอแบบสุ่มแบบสบายใจหน่อยละกันได้เกโกะมา1ตัวแล้วอ่ะยังไม่ถึง700ใบเลยนะครับถ้าเกมได้ยินเสียงเรานะครับผมใจดีกับเราอีกสักหน่อยได้ไหมขออีกสักตัวได้ไหมฮะ ต่อไม่ใช่รหัสเราก็ตามนะครับผมแต่พี่เขาก็หวังไว้แหละดูทรงนะให้เราสุ่มเนี่ยแล้วก็ได้ซากอนจิมาครับถือว่าเลย drop SSR นี่ไม่แย่นะครับผมในเวลานี้ผมสุ่มประมาณ3ทุ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้ rate drop ดีๆลองมาสุ่ม3ทุ่มดูนะครับผม อาจจะมาจริงนะครับผมนำไปเล่นไป skip ไปเลยข้ามไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหขออสูรอีกสักตัวได้ไหมลูกอสูรอีกสักตัวมาหน่อยเร็วอสูรมาอสูรเร็วหรือไม่ก็ชิโนบุก็ได้ชิโนบุร่าง2มาไหนๆก็มาแล้วมาให้รัวเลย ไหนๆก็แบบดวงดีแล้วก็ดีที่สุดนะฮะดีที่สุด โอเค SR ออกแบบต่อเนื่องและช่องก็เต็มอีกต่อเนื่องซึ่งพอเรามาสุ่มรหัสคนอื่นนะครับทำให้เรารู้ว่าปัญหาช่องเต็มไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเว้ยแม่งเป็นทุกคนแล้วซากอนจิก็ออกมาอีกหนึ่งตัวละครในการที่เราบ่นอยู่ ซึ่งไหนๆเกมก็ถ้าดูเราอยู่นะครับผมต่อให้จะฟังภาษาไทยไม่ออกก็เถอะ ขอช่องเพิ่มพีทนะฮะตอนนี้ขอช่องเพิ่มด่วนๆ แบบเพิ่มช่องให้แบบสัก100ช่องก็เป็นบุญมากๆแล้วตอนนี้นะครับผมอยากได้แบบมากๆขอหน่อยได้ไหม แล้วก็ตอนนี้ SSR ออกมาหน่อยนะครับผมไม่เอาซากอนจิแล้วนะฮะมาเบื่อแล้วขอ SSR ได้ใช้หน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมลองสังเกตหลายๆรอบนะครับในคลิปที่เราสุ่มไปเนี่ยเพื่อนๆจะคอมเมนต์กันบ่อยมากๆว่าผมดวงดีมากๆนะฮะ ผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าผมดวงดีจริงๆว่ะในการสุ่มเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เกลือนะครับเตรียมตั๋วสุ่มมาเยอะๆแล้วผมรู้สึกว่าในการที่ได้ SSR มาเนี่ยมันต่อให้ไม่ได้ใช้ในหลายๆตัวนะครับแต่บางตัวในคลิปนะครับมันก็ได้ใช้ไงไม่ใช่เป็นทันจิโร่ปันตะวันนะครับชิโนบุร่าง2นะครับผมเริ่มถึงคลิปนี้ก็เป็นเกียโกะด้วยนะฮะ ไปแนวขิงซะละ <laughs> แล้วทันจิโร่ปันตะวันก็ออกมาอีกรอบหนึ่งมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่มาแล้วและตอนนี้ก็เหลือประมาณ470ใบก็ภาวนานะครับผมอสูรอีกสักตัวมา กำลังดีเลยถ้าอสูรมาอีกสักตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าคลิปนี้คือแม่งโคตร perfect อะ perfect tonight เลยอะโอเคครับผมมิซูริเฮ้ย rate drop มิซูรินี่ออกยากนะครับผมถือว่ายังมาถือว่าดวงดีเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ดวงดีรหัสนี้มันของจริงว่ะมิซูริตัวนี้ก็หายากนะครับทำไปเล่นไปเขาหักกันให้ควัก <laughs> หักกันให้ควักข้ามไปเลยครับทุกคนโอเคไม่มานะครับผมอสูรยังไม่มานะครับมา skip อีกหนึ่งรอบก็ยังไม่ออกนะครับผม skip อีกรอบไปโอเคโอ้โหตกใจนึกว่าได้ตัวละครเอ็นมูร่าง SSR นะครับผม คือร่าง SSR หรือร่าง SR นี่คือแบบท่ายืนนี่เหมือนแทบเหมือนกันเลยก็ว่าได้ หรือว่าตาผมแม่งทำให้มองเหมือนกันวะต่อให้มันจะไม่เหมือนกันก็เถอะ skip ไปอีกรอบนึงครับยังไม่ได้นะครับ skip ไปครับ ยังครับผมยังไม่โผล่มายังไม่โผล่มาจัดกันต่อครับผมตอนนี้ประมาณ400ใบต้นๆนะครับผมก็ขอไปแบบไวๆเลยละกันนะครับผมมาคือเรามาเยอะๆแล้วเนี่ยอย่าแผ่วดิเพื่อนอย่าเพิ่งแผ่วขอ SSR ก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งแผ่วครับไม่เอา SR แล้วเพื่อน SSR หน่อยโอเคผมตัวละครซุนซุยนะครับผมมาทำไมให้ไอ้บ้านนานะครับตัวละครตัวนี้ เก่าขึ้นสนิมเลยก็ว่าได้ skip ไปเลยครับทำไมผมรู้สึกว่าเอ็นมูท่ายืนแปลกๆแบบว่าเดี๋ยวผมต้องลองกอคลิปดูแล้วว่าผมคิดไปเองหรือว่าเกมมันบั๊กวะตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งสงสัยนะครับว่าผมเป็นอะไรนะครับตอนนี้ผมกำลังบ่นกับตัวเองอยู่นะฮะ <laughs> เป็นการสุ่มแล้วก็บ่นไปด้วยแล้วก็เป็นรหัสเขาด้วยไงเขาก็อาจจะคาดหวังนิดนึงนะครับต่อให้เราได้เกียร์โกมา1ตัวแล้วก็จริงนะครับผมถือว่า700ใบนี่ถือว่าคุ้มนะเอาตรงได้ตามที่ต้องการแล้วก็แถมเป็นตัวละครอสูรอีกต่างหากนะทุกคนนะโอ้โหใครมันจะดวงดีขนาดนั้นแต่ก็ถ้าพูดตรงๆนะครับขออีกสักตัวได้ไหม คนเราเนี่ยมันได้แล้วมันอยากโลภไงมันก็ต้องโลภกันหน่อยคลิปไปเลยครับคนเราเนี่ยมันได้มันก็ขอโลภกันนิดนึงขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อยคลิปไปเลยโอ้โหเอ็นมูออกไม่พักเลยตั้งแต่เรามีประเด็นกับมันโอ้โหตอนนี้เสียงเริ่มแหบยังไงโอเคยังไม่มาโอ้โหตอนนี้ Energy เริ่มหมดครับพอ SSR ยังไม่ออก Energy เริ่มหมดแล้วมาให้ Energy กลับมาหน่อยเพื่อนกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไป skip ไปโอเค SSR ออกมา
Skip ไปอีกรอบนึงอึ๊บโอ้โห skip ไปอีกรอบนึงโอ้โห skip ไปครับโอ้โหเริ่มแล้วทุกคนเริ่มมีกลิ่นครับเริ่มมีกลิ่น
โอ้โห จัดกันต่อครับทุกคนอีก200ใบนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าอารมณ์ผมเริ่มหายไปไม่ใช่อะไรนะฮะเคลียร์ช่องไม่พักเลยนะครับผมปัญหาช่องเต็มนี่ไม่ได้เกิดแค่ ID ของเราอย่างเดียวนะฮะและรวมถึง ID พี่เขานี่เคลียร์ยากเพราะอะไรรู้ไหมมีตัวละคร SP ที่ไม่ล็อกไงเราก็อาจจะกลัวกันนิดนึงหายไปนี่ประเด็น 40,000 เพชรเลยนะตัวหนึ่งนะฮะไม่ใช่เล่นๆแล้วก็ SSR ออกมาอีกแล้วซากอนจิโอ้โหผมว่าพี่ต้องปั้นอากอนจิขึ้นระดับ4ดาวลุงแล้วนะฮะจะมาบ่อยขนาดนี้ในคลิปนี้มาไม่ต่ำกว่า3ตัวแล้วนะครับผมพอๆกับไอตัวละครทันจิโร่ปานตะวันเลยนะครับโอ้โหมาเหมือนกันทั้งสองเลยบ้า มา skip ไปครับ ตอนนี้เหลือ130ใบแล้วว่ะโอ้โหมาหน่อยได้ไหมชินบุออกมาเป็นที่เรียบร้อยผมชินบุชุดนักเรียนนะครับผมก็ถามว่าตันยังตอนนี้ตันไปแล้วครับผมไม่ต้องพูดถึงมาแล้ว ก็โอ้ คือไปหารหัสคนอื่นเถอะไอชินบุเนี่ยไปหารหัสคนอื่นเถอะบางคนเขาอยากได้ไงแต่ตอนนี้ขอแบบว่าชินบุร่าง2ไง ทันจิโร่ปานตะวันนะครับผมแล้วก็อาสูรอาคาสะอาสูรเกียโกะนะครับผมโอ้โหมาเลยฉันต้องการทุกตัวนะครับตอนนี้เหลือ90ใบสุดท้ายครับทุกคน skip ไปลุยลุยไปไหนลุยไปนี่ยังไงล่ะโอ้โห ตบมือครับผมโอบาไนแล้วก็ตัวละครเจ้าหมูป่านะครับแต่ดาวตันแล้วซึ่งถ้ามาในรหัสคนอื่นอาจจะดีใจกว่านี้แต่นี่ลืมไปรหัสพี่เขาดาวมันตันแล้วครับทุกคนโอบาไน <laughs> กูดีใจเกอร์ไอเวน โอ้โหมาทั้งสอง นึกว่าจะดีกว่านี้ตอนนี้เหลือ30มันมาจริงๆนู่นซากอนจิไอเปรต จบคลิปนี้ไป4ดาวลุงต้องมานะครับผม4ดาวลุงต้องมี โอ้โหตัวคอนเทนต์แบบที่แท้จริงไอ เฮือ มันมาจริงไปครับผม ฮึบข้ามไปเลยโอ้โหตกใจถ้ามันได้ซากอนจินี่ผมไม่รู้แล้วนะต้องทำบุญอะไรเนี่ยโอเคผมหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งถามว่าตรงตามที่เราต้องการไหมก็ตรงตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะทุกคนนะคือได้เกียร์โก้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยเว้ยทุกคน ทำให้ผมรู้สึกว่าผมสุ่มชิวขึ้นมากๆเลยนะครับทำให้แบบว่าอย่างน้อยก็ได้มา1ตัวแล้วแหละในต้นคลิปนะครับทำให้ผมแบบสุ่มชิวๆหน่อยโอเคอย่างน้อยเราก็ทำตามความฝันหรือความปรารถนาพี่เขาได้แล้วประมาณ700ใบได้มา1ตัวละครนะครับและได้ SSR ที่เก่งที่สุดในโลกคือซากอนจิโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะฮะดูดิโอ้โหเอามันทำขึ้นสิ่งดาวรุ้งได้เลยนะครับว่าจะขนาดนี้นะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าถ้าเพื่อนๆอยากดูอยากเห็นอยากดูอะไรอยากรีวิวหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.